ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NANA Sports อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ ไทยเปิดสนามเจอฟิลิปปินส์ โปรแกรมทีมชาติไทยในซีเกมส์ สองพันยี่สิบเอ็ด โปรแกรมทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับฟิลิปปินส์ในนัดแรกทั้งทีมชายและหญิงในซีเกมส์ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เวียดนาม การแข่งขันวอลเลย์บอลในมหกรรมกีฬาซีเกมส์ สองพันยี่สิบเอ็ด ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่ประเทศเวียดนาม ได้ยืนยันโปรแกรมการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มออกมาเป็นที่เรียบร้อย ประเภททีมชายมีทีมเข้าแข่งขัน เจ็ด ทีม แบ่งออกเป็น สอง กลุ่ม กลุ่ม A ประกอบไปด้วยอินโดนีเซียแชมป์เก่า เวียดนามเจ้าภาพ มาเลเซียและพม่า ส่วนกลุ่ม B ประกอบไปด้วยฟิลิปปินส์ เจ้าของเหรียญเงินปี สองพันสิบเก้า คู่ปรับเก่าของทีมชาติไทย และอีกชาติคือกัมพูชาขณะที่ในประเภททีมหญิงมีทีมเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด ห้า ทีม ประกอบไปด้วยไทยแชมป์เก่า เวียดนามเจ้าภาพ และเจ้าของเหรียญเงินปี สองพันสิบเก้า อินโดนีเซีย เหรียญทองแดงปี สองพันสิบเก้า ฟิลิปปินส์ และมาเลเซีย โดยจะแข่งขันแบบพบกันหมด ทีมอันดับหนึ่งและสองเข้าไปชิงเหรียญทอง ส่วนอันดับสามและสี่ไปชิงเหรียญทองแดงสำหรับกีฬาวอลเลย์บอลในซีเกมจะแข่งขันในระหว่างวันที่ สิบสามถึงยี่สิบสอง พฤษภาคม ที่สนามไดเยินยิมเนเซียมเมืองกวางนินผลการจับสลากแบ่งกลุ่มประเภททีมชาย กลุ่ม A หนึ่ง อินโดนีเซีย สอง เวียดนาม สาม มาเลเซีย สี่ พม่า กลุ่ม B หนึ่ง ไทย สอง ฟิลิปปินส์ สาม กัมพูชา ประเภททีมหญิงแข่งขันแบบพบกันหมด หนึ่ง ไทย สอง เวียดนาม สาม อินโดนีเซีย สี่ ฟิลิปปินส์ ห้า มาเลเซีย โปรแกรมการแข่งขัน วันที่ สิบสาม พฤษภาคม ประเภททีมหญิง สิบเอ็ด นาฬิกามาเลเซียพบฟิลิปปินส์ประเภททีมชายกลุ่ม A สิบสี่ นาฬิกาอินโดนีเซียพบพม่า ประเภททีมหญิง สิบเจ็ด นาฬิกาอินโดนีเซียพบเวียดนาม วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ประเภททีมชายกลุ่ม B สิบเอ็ด นาฬิกาฟิลิปปินส์พบกัมพูชา ประเภททีมหญิง สิบสี่ นาฬิกาไทยพบฟิลิปปินส์ ประเภททีมชายกลุ่ม A สิบเจ็ด นาฬิกาเวียดนามพบมาเลเซียวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ประเภททีมหญิง สิบเอ็ด นาฬิกาอินโดนีเซียพบมาเลเซีย ประเภททีมชายกลุ่ม A สิบสี่ นาฬิกาพม่าพบมาเลเซีย สิบเจ็ด นาฬิกาอินโดนีเซียพบเวียดนาม วันที่ สิบหก พฤษภาคม ประเภททีมหญิง สิบเอ็ด นาฬิกาไทยพบอินโดนีเซีย สิบเจ็ด นาฬิกาเวียดนามพบมาเลเซีย ประเภททีมชายกลุ่ม B สิบเก้า นาฬิกาไทยพบฟิลิปปินส์วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ประเภททีมหญิง สิบเอ็ด นาฬิกาฟิลิปปินส์พบอินโดนีเซีย ประเภททีมชายกลุ่ม A สิบสี่ นาฬิกามาเลเซียพบอินโดนีเซีย ประเภททีมหญิง สิบเจ็ด นาฬิกาเวียดนามพบไทย วันที่ สิบแปด พฤษภาคม ประเภททีมชายกลุ่ม B สิบเอ็ด นาฬิกากัมพูชาพบไทย ประเภททีมหญิง สิบสี่ นาฬิกามาเลเซียพบไทย ประเภททีมชายกลุ่ม A สิบเก้า นาฬิกาเวียดนามพบพม่า วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ประเภททีมหญิง สิบเจ็ดนาฬิกาฟิลิปปินส์พบเวียดนาม วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ประเภททีมชาย รอบรองชนะเลิศ สิบสี่นาฬิกาอันดับหนึ่งกลุ่ม A พบอันดับสองกลุ่ม B สิบเจ็ดนาฬิกาอันดับหนึ่งกลุ่ม B พบอันดับสองกลุ่ม A วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ประเภททีมหญิง รอบชิงเหรียญทองแดง สิบหกนาฬิกาทีมอันดับสามพบทีมอันดับสี่ ประเภททีมชายรอบชิงเหรียญทอง ยี่สิบนาฬิกาผู้ชนะในรอบรองชนะเลิศ วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ประเภททีมชาย รอบชิงเหรียญทองแดง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ผู้แพ้ในรอบรองชนะเลิศ ประเภททีมหญิง รอบชิงเหรียญทอง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทีมอันดับหนึ่งพบทีมอันดับสอง